วิถีชีวิตของชาวไทยส่วนใหญ่ผูกพันอยู่กับสายน้ำมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิต การสร้างบ้านเรือน สายน้ำจึงเปรียบเสมือนสายโลหิต หล่อเลี้ยงชีวิต ดังนั้นวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ จึงอิงกับสายน้ำด้วยเช่นกัน หนึ่งในนั้นคือประเพณีการแข่งขันเรือในสายน้ำต่างๆ และประเพณีการแข่งขันเรือยาวของจังหวัดพิจิตร จึงเป็นหนึ่งในประเพณีการแข่งขันเรือยาวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ หลังจากมีมาตรการผ่อนคลายการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จังหวัดพิจิตรจึงได้กลับมาจัดการแข่งขันเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากไม่ได้จัดการแข่งขันมาเป็นระยะเวลา สอง ปีแล้ว เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งการกลับมาจัดการแข่งขันในครั้งนี้นั้นเป็นการฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศทำให้ร้านค้าต่างๆ รวมถึงธุรกิจด้านการบริการ การโรงแรม ที่พัก และอีกหลากหลายธุรกิจในพื้นที่ ได้กลับมามีรายได้อีกครั้ง
นักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับที่รับชมณที่นี้นะครับก็วันนี้เป็นการเชิญชวนนะครับพี่น้อง ให้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดพิจิตรในการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีการแข่งขันกันมาสองปีเนื่องจากสถานการณ์โควิดเพราะนั้นฝีพายนะครับที่ต้องบอกว่าอัดอั้นกันมาสองปีแล้วครับปีนี้พร้อมนะครับที่จะระเบิดศึกในริมฝั่งแม่น้ำน่านนะครับหน้าวัดท่าหลวงนะครับซึ่งปีนี้ทราบข่าวนะครับว่านอกจากเรือดีๆดังๆที่ไปได้แชมป์ในหลายๆสนามก่อนที่จะมีการแข่งขันของ หน้าวัดท่าหลวงของเราก็จะมีเรือจากประเทศลาวด้วยนะครับปีนี้ที่จะมาแข่งขันในสนามแห่งนี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องนะครับได้มาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับ สำหรับ การเชียร์ เรือของพิจิตรเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ ทุกคนรอคอยก็คือเรื่องของ คนที่พากเรือนะครับคนพากเรือเนี่ยจะเราบอกว่าความมันไม่แพ้กับการเชียร์มวยเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากว่านอกจากมาชมมาเชียร์แล้วก็จะได้มาชมวิธีการเชียร์พากเรือของ ชาวจังหวัดพิจิตรว่าเป็นอย่างไรซึ่งจะเป็นต้นแบบเลยนะครับต้นแบบให้กับหลายๆแห่งแล้วก็บอกว่าชาวเรือเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่นะครับเป็นโอท็อปนะฮะโอท็อปของจังหวัดพิจิตรในการที่จะ ส่งไปพากเรือให้กับสนามต่างๆในเขตจังหวัดอื่นๆของ ประเทศไทยเราด้วยซ้ำนะครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับในส่วนของงานเรือพายนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปีนะครับเรือพายประเพณีของจังหวัดพิจิตรนะครับที่เราจัดกันมาเนิ่นนานนะครับแล้วปีนี้เนี่ยครับซึ่งเราจะจัดในช่วงของวันที่สาม สี่เนี่ยครับนอกจากกิจกรรมเรือพายที่เราได้นำเรือใน แต่ละลำที่เป็นการสุดยอดของประเทศนะครับที่ที่จะมาลงสนามนี้นะครับเป็นสนามเหมือนกับสนามสุดท้ายนะครับของพี่น้องชาวเรือนะครับเป็นที่ทราบกันว่าสนามแห่งนี้เป็นสนามที่มีการชิงถ้วยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งในชาวเรือก็จะรู้ว่ามันจะมามีรวมกันอยู่ที่นี่นะครับเป็นอีกสนามหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสนามที่รวมเรือทุกๆจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับชาวภาคเหนือนะครับไม่ว่าเหนือล่างเหนือบนหรือพี่น้องชาวภาคกลางนะครับก็จะมีเรือหลายลำนะครับที่มาจากโซนภาคกลางนะครับก็ร่วมกันเชียร์นะครับให้กำลังใจนะครับ
สำหรับสีสันสำคัญของงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คือการพากเรือเป็นต้นแบบให้หลายจังหวัดสร้างความสนุกสนานเร้าใจให้ผู้ชมตลอดเวลาจังหวัดพิจิตรจึงได้มีการถ่ายทอดการพากเรือให้กับเด็กและเยาวชนรุ่นหลังให้สามารถพากเรือประกบกับนักพากรุ่นใหญ่เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของจังหวัดพิจิตรให้ก้าวเข้าสู่งานระดับชาติ และความพิเศษของงานแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิจิตรที่แตกต่างจากที่อื่นคือการบวงสรวงแม่ย่านางก่อนการแข่งขันเรือเพื่ออัญเชิญขวัญแม่ย่านางให้สิงสถิตเป็นมิ่งขวัญให้เรือมีกำลังแรงคว้าชัยชนะซึ่งกำหนดจัดพิธีบวงสรวงขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ วัดท่าหลวงพระอารามหลวงจังหวัดพิจิตรโดยการแข่งขันเรือยาวจะเริ่มขึ้นในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีขบวนเรือพระราชพิธีจำลองอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประกอบไปด้วยขบวนเรือพระที่นั่งจำลองสามลำได้แก่เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์และเรือนารายณ์ทรงสุบรรณเรือรูปสัตว์สี่ลำได้แก่เรือพาลีรังทวีปสุครีบคองเมืองคุดเหินเห็ดและคุดเต็ดไตรจักรระหว่างที่ขบวนเรืออยู่กลางลำน้ำนั้นก็จะมีบทกาพย์เห่เรือบรรยายริ้วขบวนเรือต่างๆและตลอดการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดพิจิตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีการจัดแสดงนิทรรศการผลิตภัณฑ์โอท็อปมหกรรมคาราวานสินค้าและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเด็กและเยาวชนรวมไปถึงศิลปินท้องถิ่นและคอนเสิร์ตในภาคค่ำอย่างเต็มอิ่มตลอดทั้งงาน สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพณัฐมนต์บุตรอิ่มทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลกรายงาน